วันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายสัญญา สุริวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสี่ นายพิมาย จันทชิต หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลหนองตาแต้ม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายนฤทธิ์ หวานแก้ว วิศวกรชลประทานชำนาญการ รายงานความก้าวหน้าโครงการ ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลหนองตาแต้ม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผนการดำเนินงานระยะเวลา สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีผลงานสะสมทั้งโครงการร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่สี่ ลักษณะโครงการเป็นระบบชลประทาน ส่งน้ำด้วยระบบท่อส่งน้ำ ความยาวรวม สิบแปดจุดสามแปด กิโลเมตร ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างไปแล้วความยาวรวม สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จสามารถส่งน้ำโดยระบบท่อ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลหนองตาแต้ม และบริเวณใกล้เคียง มีพื้นที่ชลประทาน สองพันห้าร้อย ไร่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานพัฒนาแหล่งน้ำในเขตลุ่มน้ำภาชี โดยมีดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายสาธิต อำลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสาม เป็นผู้รายงานการดำเนินงานความก้าวหน้าโครงการ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำชับเร่งรัดให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถดำเนินงานก่อสร้างโครงการให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ แก้ไขบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการโดยเร็วโครงการอาคารทดน้ำบ้านสวนผึ้ง ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ลักษณะโครงการเป็นประตูระบายน้ำ ขนาด สิบคูณแปด เมตร จำนวน หก ช่อง พร้อมระบบท่อส่งน้ำความยาว สิบสองจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง สาม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมได้ประมาณ สี่พัน ไร่ และราษฎรได้รับประโยชน์ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน